สวัสดี ผู้มากับราศีสิงห์ทั้งหลาย วันนี้คุณคิดดีจะเปิดผนึกพลังดวงชะตาแห่งปีพุทธศักราช 2569 ปีที่ฟ้าดินขยับ ดาวใหญ่สั่นสะเทือน และชะตาของชาวสิงห์ถูกเรียกให้ตื่นอีกครั้ง สำหรับผู้เกิดวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน หรือผู้ที่สถิตอยู่ลัคนาราศีสิงห์ วันนี้คือวันที่ท่านจะได้รู้ว่า แสงในตัวท่านจะเผาผลาญหรือจะส่องทาง มาฟังภาพรวมดวงชะตา 2569 ของราศีสิงห์ ปีแห่งไฟในเงามืด ปีนี้ไม่ใช่ปีธรรมดา เป็นปีแห่งการทดสอบและการก้าวข้าม ไฟในตัวท่านจะถูกจุด แล้วโชคชะตาจะถามว่าท่านพร้อมหรือยัง ดาวอาทิตย์ ดาวเสาร์และดาวพฤหัส ต่างเคลื่อนไหวเข้ามากดดันและผลักดันให้ท่านเปลี่ยนบทบาทชีวิตแบบถอนราก ด้านการงาน ปี 2569 นี้ เป็นปีที่ต้องลุกขึ้นพิสูจน์อำนาจของตน การงานปีนี้ไม่ใช่งาน แต่คือสนามรบแห่งศักดิ์ศรี ผู้ใหญ่จะจับตามองท่านมากเป็นพิเศษ ทั้งทดสอบ ทั้งคาดหวัง งานที่เข้ามาเป็นงานใหญ่ งานยักษ์ งานที่ท่านหลีกไม่พ้น ผู้ที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์ปะทะคู่แข่งอย่างหนัก แต่สุดท้ายท่านคือผู้ยืนอยู่สูงกว่า กลางปีไปถึงปลายปีจะมีเหตุให้ท่านตัดสินใจชี้ชะตา เปลี่ยนงาน ปรับทีม หรือเริ่มเส้นทางใหม่ แต่จำไว้ทุกความกดดันปีนี้จะผลักท่านขึ้นสู่จุดที่สูงกว่าเดิมหนึ่งขั้น จำไว้ สิงห์คือราชา และปีนี้ท่านจะได้พิสูจน์ว่า ท่านคู่ควรกับบัลลังก์หรือไม่ ด้านการเงิน ปี 2569 นี้ เป็นปีที่เงินหมุนแรง ดุเดือด แต่ทรงพลัง ดาวทับหมุนเร็วเหมือนเปลวไฟ เข้ามาเร็วออกเร็ว แต่สุดท้ายก็ยังเหลือพลังให้ท่านยืนได้มั่นคง มีรายได้ก้อนใหญ่ รายได้เสริม มีเหตุให้ใช้เงินกับบ้าน คนในครอบครัว หรือการลงทุน ช่วงกลางปีไปถึงปลายปี มีโชคจากงานใหญ่ แต่ต้องจัดระบบการเงิน มิฉะนั้นดาวจะแผดเผาท่าน นี่คือปีที่หาเงินได้ แต่ต้องจัดการให้ได้เช่นกัน ด้านความรัก ปี 2569 นี้ ความจริงจะถูกเปิดเผย ปีนี้ความรักของสิงห์จะไม่ใช่เรื่องหวาน แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่ถูกทดสอบ ดวงคนโสด มีคนเข้ามาแบบคาดไม่ถึง ความสัมพันธ์เริ่มจากงาน หรือสถานการณ์ที่ต้องร่วมมือ คนที่เข้ามามีพลัง ดึงดูดอำนาจ แต่ต้องดูให้ดีว่าเขาเป็นเพื่อนหรือเป็นบทเรียน ดวงคนมีคู่หรือมีแฟนแล้ว เรื่องที่เคยเงียบจะโผล่ขึ้น เรื่องที่เคยซ่อนจะถูกเปิด คู่ที่ยืนหยัดผ่านความท้าทายจะยิ่งแน่นแฟ้น คู่ที่ตรงกันไม่พอจะเห็นคำตอบชัดในปีนี้ ดวงคนที่ครอบครัวจะมีภาระเพิ่มแต่พลังรักชัดขึ้น ดาวครอบครัวปีนี้ขยับแรง ท่านจะต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง แต่สุดท้ายจะทำให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นหนึ่งขั้น ดูแลผู้ใหญ่ สุขภาพคนในบ้าน อาจมีซ่อมบ้าน ย้ายบ้าน หรือขยับขยายที่อยู่ แม้เหนื่อย แต่คนในครอบครัวจะเป็นพลังที่คอยดันท่านอยู่ลึกๆ และโชคลาภสิ่งที่หลายคนอยากฟัง เงาแห่งโชคอยู่ใกล้ในปี 2569 แต่ไม่ให้ท่านจับง่ายๆ โชคลาภปีนี้จะมาเมื่อคุณลงมือ ไม่ใช่เมื่อท่านหวัง ลาภมาจากงาน ผู้ใหญ่ และการตัดสินใจเด็ดขาด แต่ไม่ควรทุ่มแบบท้าทายดวงฟ้า สิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีสิงห์ในปี 2569 ปีนี้ศัตรูของท่านไม่ใช่คนอื่น แต่คืออารมณ์ของคุณเอง อารมณ์ร้อน คำพูดแรง หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จะสร้างศัตรูโดยไม่ตั้งใจ ระวังความเหนื่อยสะสม ความเครียด ระวังเรื่องเอกสาร กฎหมาย และข้อตกลง แต่คุณคิดดีมีแนวทางแก้ไข เพื่อดึงพลังไฟให้เป็นพลังสี อยากให้ไฟของท่านเป็นไฟแห่งปัญญา ไม่ใช่ไฟแห่งเคราะห์ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง หลอดไฟ เทียน น้ำมันตะเกียง ให้คุณพกเครื่องรางโทนสีทอง สีส้ม สีแดง ให้คุณไหว้พระอาทิตย์ในยามเช้า หรือสวดบูชาพระอาทิตย์ ให้คุณทำจิตให้นิ่ง เพราะยิ่งใจนิ่ง ไฟในตัวจะยิ่งทรงพลัง บทสรุปของลัคนาราศีสิงห์หรือชาวสิงห์ ปี 2569 คือปีของท่าน ปีที่ท่านจะเข้าเงาก่อนจะส่องแสงแรงกว่าเดิม จำไว้ แสงที่แรงที่สุดย่อมเกิดจากความมืดที่ลึกที่สุดเสมอ คุณคิดดีขอให้ท่านเดินในแสงแห่งอาทิตย์ และปัดทุกเคราะห์ให้กลายเป็นพลัง สวัสดีครับ